หาขึ้นที่สูงดูดีกว่าป่ะ นู่นเปล่าวะ เอ้านี่ไงขวามือใกล้ๆไอ้เหี้ย
ไอเวง เฮ้ย เอาปืนไม่ได้อ่ะ เฮ้ย
อะไรอะ
ใช้ปืนไม่ได้กด1 2 3 4อะไรก็ไม่ได้วะ ชิบหายแล้ว
เลื่อนไม่ได้เลื่อนเมาส์ก็ไม่ได้แต่
เลื่อนเมาส์ก็ไม่ได้ เอาเวนบั๊ก เฮ้ย เอากูจะวิ่งไปต่อยมัน กูจะวิ่งไปต่อยมัน เฮียใช้ปืนไม่ได้ครับทุกคน ผมใช้ปืนไม่ได้
กด X ดิ
เออได้ละ
เออ
กูทิ้งปืนแล้วก็เอาใหม่
ข้างบนโอ้โหเหี้ยมึงเห็น235ป่ะ
ไหนวะ
บนโกดังไหนเหี้ย airdrop ตกอยู่บนโกดังไหนสัส
เอาแล้วกูจะไปเอาไงอ่ะเกมนี้มีหอปะล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มีในโทรศัพท์มีอยู่นะ เอ้ยใน airdrop มึงไปเอากระเป๋าสามดิเพื่อน
กูมีอยู่
กับกระเป๋าสามอ่ะ
มีอยู่มีแล้ว
จากไหนวะเห็นละเห็นละ
เอากูนึกว่ามึงไอ้เหี้ย
กูเหี้ย
กูนึกว่ามึงไอ้สัส
ไอ้ตัวนั้นไปไหนวะ
มันใส่แม็กได้ไหมวะ VSS เนี่ย ใส่ได้แต่มันต้องเป็นแม็กของมัน
ต้องเป็นแม็กซ์ไนอ่ะเพื่อน
แม็กซ์ไหนหรือว่าแม็กของอันคิดวะแม็กไหนวะมันกระสุนเดียวกันกับคิดเนี่ย
แม็กซ์ไนแม็กซ์ไนไม่แน่ใจวะ ก็น่าจะแม็กซ์ไนนะแม็กของ
มาตะ
นะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กูกำลังไป ตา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 
ไปนาปักซอยนาย
แต่เลย50 บาทน้อง
ไปเลย ไป
วงมาพอดี ไป ตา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 เฮ้ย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  เฮ้ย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 
โอ้ยเหี้ยมึงขับอะไรมึงเนี่ย
ขับมาไซค์ พังปะเนี่ย
กูขับเองขึ้นมา เร็วๆกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ไปดิรออะไรล่ะ เลือดกูก็ไม่ต่างจากมึงหรอกเนี่ย <laughs> ว่าจะโชว์สตันแมนสักหน่อย
โอ้ เราโดนยิงไม่กี่ทีก็ระเบิดแล้วนะเพื่อน
ระเบิดเวลาเฮ้ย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 
โอ้ยเหี้ยมึงขับอะไรมึงเนี่ย
ขับมอไซค์ เฮ้ยแตก
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยสัตว์
ไอ้โง่เอ้ย
มันยกล้อยังไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยว่าแต่กูไอ้สัตว์เรียบร้อย
ตายคู่
ตายดิเหี้ยเพิ่มเลือดไม่ทันอ่ะ
<laughs> ไม่น่าพูดเลยว่าไม่เคยตายวงไอ้เหี้ย ยิงดักหน้ามันดิเพื่อน
จีจี